ร้านลับในปั๊มเตี๋ยวหมูต้มยำถึงเครื่องเครื่องหมูกระแทกวันนี้จะพาทุกท่านมา checkกินที่ก๋วยเตี๋ยวหมูทรงพลังร้านลับก๋วยเตี๋ยวหมูเครื่องแน่นในปั๊มปตท.พันท้ายนรสิงห์เลยวัดพันท้ายมา 350 เมตร จังหวัดสมุทรสาครเตี๋ยวหมูเบ่งกล้ามเครื่องหมูกระแทกทั้งหมูเด้งเนื้อนุ่มหนึบลูกชิ้นหมูนุ่มเด้งเกี๊ยวทอดแป้งกรอบเหลืองไข่ออนเซ็นก็มีนะร้านนี้จบครบในที่เดียวมีทั้งก๋วยเตี๋ยวกะเพราเล้งแซบยำต่างๆไปยันหมูปิ้งผมจัดเมนูมาแบบจัดเต็มราคาเริ่มต้น 55 บาทร้านนี้แนะนำเป็น combo สั่งโตก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้งหรือน้ำก็ได้แล้วแต่ชอบและกินคู่กับโตเกี๊ยวหมูทอดและหนังปลากรอบของทางร้านผมบอกเลยว่าอิ่มเอมเปรมใจร้านเปิด 8 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มครึ่งไม่มีวันหยุดมาพูดถึงเรื่องรสชาติร้านนี้ใช้วัตถุดิบดีมะนาวแท้เครื่องถึงไม่งกเครื่องร้านนี้น้ำต้มยำมีความกลมกล่อมครบรสรสไม่จัดมากหมูเด้งเด็ดเลยชิ้นใหญ่พอดีคำสัมผัสมีความนุ่มหนึบเด้งสู้ฟันตัวหมูสับเนื้อละเอียดกำลังดีไม่กระด้างตัวลูกชิ้น feel หมูล้วนๆผสมแป้งน้อย texture นุ่มเด้งตัวเกี๊ยวทอดตัวนี้ชอบเลยแป้งมีความบางกรอบไส้หมูข้างในแน่นๆสไตล์ feel หมูนุ่มถือว่าดีเลยเล้งแซบจัดจ้านเล้งเนื้อนุ่มเปื่อยมีความหอมของพริกแห้งตัวยำลูกชิ้นของทางร้าน base รสชาติออกเปรี้ยวนำร้านนี้อร่อยเลยอย่าลืมมาเช็คกินกันเด้อ